สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้นะคะได้เรียนเชิญอาจารย์ธนพร บุนนาคมานะคะเอ่อมาโปรโมทแล้วก็มาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับแนวความรู้บ้างเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการสอนนะคะเลขเจ็ดตัวสี่ฐานแนวทักษะนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์มาก
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ วันนี้นะคะเอ่อได้รับเกียรตินะคะมาเป็นพิธีกรให้อาจารย์นะคะ ตัวอาจารย์เองนะคะอนงนาถ
ขอบพระคุณค่ะ <laughs> อาจารย์สละเวลา
กุดิษฐาเลิศนะคะค่ะ อาจารย์คะ
ค่ะ
เอ่อเราสอนเจ็ดตัวสี่ฐานทักษะเนี่ยมาหลายคอร์สแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะคอร์สนี้เป็นรุ่นที่
รุ่นที่สี่แล้วค่ะ
รุ่นที่สี่นะคะ
ค่ะ
รุ่นที่สี่เนี่ยถ้าเราคุยกันยังไงเผื่อว่าคนที่เข้ามาดูใหม่ก็คงต้องการคำอธิบายเหมือนกันใช่ไหมคะว่าในตลาดเนี่ยเลขเจ็ดตัวเนี่ยมันมีหลากหลายใช่ไหมคะเพราะงั้นเนี่ยตรงที่อาจารย์ใช้หัวข้อในการสอนนะคะเจ็ดตัวสี่ฐานทักษะนะคะเนื้อหาเป็นยังไงคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าคือเนื้อหาของเจ็ดตัวสี่ฐานระบบทักษะหรือจริงๆก็คือคัมภีร์มหาสัตตเลขอันโด่งดังนั่นเองนะคะเนื้อหาเขาจะประกอบไปด้วยสามส่วนก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนะคะซึ่งจะมีทั้งหมดแปดดวงค่ะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของภพเรือนซึ่งจะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดภพค่ะอ่ารวมถึงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวทักษะเองซึ่งเป็นหัวใจหลักของหลักสูตรนะคะมันจะมันจะเป็นจุดที่ทำให้หลักสูตรเนี้ยแตกต่างจากเจ็ดตัวสายอื่นๆค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าต้องถือว่าในแนวเจ็ดตัวเนี่ยก็มีความโด่งดังอยู่หลายสาขาหนึ่งในนั้นก็คือเจ็ดตัวทักษะของดั้งเดิมเลยนะคะค่ะซึ่งอาจารย์ก็มาเปิดให้ปั้นเด็กไปก็หลายคนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็มีเนื้อหาแล้วเนี่ยอาจารย์แล้วเห็นว่ามีของแถมด้วยในคอร์สเนี่ยของแถมเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ เอ่อของแถมในคอร์สเนี่ยก็คือเป็นหลักสูตรยามอรรถการนะคะคือเรียนเจ็ดตัวทักษะแล้วเนี่ยจบไปคุณสามารถจับยามแล้วทายเป็นเรื่องราวได้เลยเปรียบเสมือนหนึ่งการดูดวงซึ่งทุกวันนี้ลูกศิษย์จำนวนมากพอสมควรที่นำจุดเนี้ยไปเล่นแล้วอัศจรรย์ใจนะคะจนใช้เป็นหลักเลยก็มีบางทีถูกลูกค้าท้าทายทายสิว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไรถึงจะดูดวงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ใช้ยามอรรถการเป็นตัวช่วยนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของเจ็ดตัวเก้าฐานเอ่อต้องขอ
ของแถมนะคะของแถม
ค่ะต้องขอทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าไม่ได้เปิดสอนหลักสูตรเจ็ดตัวเก้าฐานเพียงแต่ว่านำหลักของเจ็ดตัวเก้าฐานที่ใช้ผสมผสานกับเจ็ดตัวสี่ฐานระบบทักษะได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเพิ่มความแม่นยำและละเอียดอ่อนลึกซึ้งเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องหลักเกณฑ์ของการดูดวงความรัก
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ จะละเอียดมากๆสามารถบอกได้ว่า อ่า ดวงไหนที่เป็นดวงแม่ม่าย ดวงไหนที่เป็นมีภรรยาสองคนอะไรแบบเนี้ยค่ะ บอกได้ละเอียดค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอันนี้คือของแถมในในคลาสนะคะที่ให้ที่จะเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับยามหัตถการแล้วก็เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับเก้าฐานเพื่อเน้นเรื่องราวให้ลึกขึ้นให้ลึกขึ้นนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกเรื่องนึงเนี่ยอาจารย์เดิมๆเนี่ยนะคะเรียนเชิญอาจารย์เนี่ยให้มาอัดรายการเพื่อจะได้แจ้งข่าวให้ลูกศิษย์เนี่ยเผอิญมีติดเหตุติดธุระนั่นนี่นู่นนะคะจึงทำให้การมาอัดรายการเพื่อจะแจ้งข่าวล่าช้าไปเดิมๆอาจารย์มีโปรอะไรแล้วเห็นว่ามีการขยายโปรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ล่าช้า ค่ะ เอ่อ จริงๆเดิมเนี่ยโปรวางไว้คือถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ยี่สิบห้า
ค่ะ
เดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่าหลักสูตรเต็มๆก็คือ สี่พันห้าร้อยค่าเรียนเนี่ย
ค่ะ
ค่าตำราอีก หกร้อย มันจะรวมเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยนะคะ
ค่ะ
เวลาจัดโปรก็คือจะเหลือแค่ สี่พันห้าร้อย ถึง ยี่สิบห้า ตุลา แต่ทีเนี้ยอย่างที่ท่านอาจารย์อนงค์นาถบอก
ค่ะ
ท่านอาจารย์ตามหลายหนแล้ว แต่ว่าติดสอนอย่างอื่นอยู่นะคะ
ค่ะ
ไม่ ไม่สะดวกเข้ามาจริงๆ ก็เลยเป็นการมาแจ้งล่าช้า ก็เลยถือโอกาสว่าขอขยายโปรให้แล้วกัน เป็นการขออภัยนะคะ
ค่ะ
โปรนี้จะขยายจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม
ค่ะ
นี้นะคะ
ค่ะ
เราจะต้องเหลือเวลาไว้อีกประมาณ หก วัน เพื่อที่จะเตรียมตำราให้ทุกท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจึงต้องให้ท่านนะคะที่แจ้งความประสงค์ในการเรียนนะคะ
ค่ะ
จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการเอ่อขยายโปรเป็นพิเศษให้นะคะตอนนี้เสร็จแล้วอาจารย์วันเวลาที่สอนระยะเวลาคลาสหนึ่งกี่กี่ยังไงคะอธิบาย
ค่ะ อืมอย่างนี้ค่ะ เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่เปิดครั้งแรกก็คืออาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน หกสาม นี้นะคะ เรียนทุกสัปดาห์ไม่มีหยุดเลย เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ จนจบที่อาทิตย์ที่ สิบสามธันวาคม
ค่ะ รวมแล้วกี่อาทิตย์คะ
หก ครั้งค่ะหกอาทิตย์หกครั้ง
รวมแล้วหกหกอาทิตย์นะคะ เวลาตั้งแต่
ค่ะ บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็น
ค่ะช่วงนะคะเวลายาวเลยนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง
ค่ะ อาทิตย์ละสี่ชั่วโมง หก ครั้งยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมง จบหลักสูตรแน่นอนอย่างแน่นหนาค่ะ
ค่ะ ชั่วโมง ค่ะนะคะนี่คือวันเวลาที่สอนเราเริ่มอาทิตย์ที่แปดพฤศจิกายนเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ค่ะ
ทุกอาทิตย์เอ่อคอร์สนี้คือหกอาทิตย์นะคะรวมเวลาก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะคะ โปรพิเศษก็ที่ขยายให้ก็คือที่สุดที่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ค่ะ
นะคะในราคา สี่พันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
นะคะส่วนตำรานี้รวมตำราอ๋อรวมตำราให้ด้วยแล้วนะคะ
รวมตำราแล้วนะคะสี่เล่ม สี่เล่มค่ะ
ค่ะใน สี่พันห้าร้อย นี่รวมตำราให้แล้วนะคะโปรนี้ถ้าหากเลยเวลาหนึ่งพฤศจิกายนไปจะเป็นราคาเท่าไหร่อาจารย์
ค่ะ ห้าพันหนึ่ง ค่ะ
อ๋อจะต้องขอเพิ่มอีกนะคะ
อย่าให้หลุดโปรนะคะมีหลุดโปรจ่ายเต็มทุกรุ่นค่ะ
อย่าให้หลุดโปรนะคะค่ะ ค่ะ และเห็นว่าอาจารย์มีธุระเยอะมากมีโปรแกรมนั่นนี่นู่นถ้าคนไม่ลงไม่ลงเรียนในในพฤศจิกายนเนี่ยจะต้องรออาจารย์อีกแค่ไหนคะ
อีกประมาณครึ่งปีค่ะ หลังมิถุนาหกสี่ ปีหน้านะคะ ถึงจะได้มีโอกาสกลับมาเปิดรุ่นห้านะคะ
ค่ะ ก็เป็นกลางปีหน้าเลยนะคะเพราะงั้นเนี่ยนะคะ
อีกครึ่งปีเลยอย่าเสียเวลาเลยค่ะ
เพราะงั้นนะเอ่อตามติดตามแล้วก็จะต้องรีบนะคะ ที่จะต้องโอนบัญชีกันทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
เลขบัญชีนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องขอให้โอนเข้าบัญชี หนึ่งหนึ่งเก้าสองสามห้าสองสี่หนึ่งหก นะคะ ชื่อบัญชีอนงนาถ
ค่ะ
คูดิษฐาเลิศนะคะหรือถ้ามีเหตุอะไรที่ต้องการจะทราบว่าข้อมูลยังไงฟังแล้วยังไม่เข้าใจบางจุดก็ให้โทรมาที่สาขาบางขุนนนท์ได้นะคะ
ค่ะ
อาจารย์ลืมบอกไป ท่านสอนให้อยู่ณสาขาบางขุนนนท์
ค่ะ สาขาบางขุนนนท์ที่เดียวค่ะ
เวลานี้ก็คือที่เดียวและสะดวกนะคะ คือที่จอดรถก็ไปเข้าไปจอดในวัดในซอยสองได้ หรือว่าท่านใดนะคะ ไม่มีรถหรือไม่ต้องเอารถมาก็เวลานี้เอ็ม
รถไฟฟ้า
อาร์ ใช่ เอ็ม อาร์ ที ที่จอดหน้าปากซอยเลยนะคะ เดินเข้ามาแค่
ค่ะ
สามสิบ เมตรเองนะคะ ก็สะดวกมากเลยนะคะ แล้วก็มีให้เราคุยว่าในเรื่องการเรียนเนี่ยท่านเต็มที่มากๆเลยจากเสียงเล่าลือที่ลูกศิษย์พูดกันปากต่อปากมานะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์คะเราคงจะต้องมาคุยนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
มีคนถามว่าทักษะทักษะมันคืออะไร อันนี้ก็คือให้อาจารย์อธิบายคร่าวๆว่าคำว่าทักษะมันมีอย่างไรบ้างคะ มันมีกี่ปู
คือ
มันมีความหมายอย่างไร
ทักษะมันจะมีทั้งหมด แปด ภูมินะคะมีบริวาร
ค่ะ
อายุ เดช ศรี มุระ อุตสาหะ มนตรี กาลีค่ะแปดภูมิ
ค่ะในแปดปูอาจารย์ขยายความนิดนึงเพื่อที่ว่าบางคนจะได้รู้ว่าแล้วมันแปลคำเรียกเนี่ยเราเคยได้ยินนะกาลีกาลีเนี่ยติดหูคนมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้ตรงอื่นน่ะมันแปลเริ่มต้นจากบริวารมันจะแปลว่าอะไรมั่งนะคะ
เอ่อ ค่ะ บริวารก็คือจะแปลว่าสิ่งที่อยู่กับเราสิ่งที่ยังเป็นของเรายังอยู่กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนบริวารอายุ อายุก็คือความเป็นอยู่ คือโรคภัยไข้เจ็บก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เดช เดชคือความสามารถในการทำสิ่งต่างๆอำนาจบารมีนะคะ
ค่ะ
เอาโดยคร่าวๆ
เอาโดยคร่าวๆค่ะ
สีก็คือสิ่งที่ดีสิ่งที่ได้ สิ่งที่ใครๆก็อยากได้ เรียกว่าสิ่งที่ดีในดวงชะตานะคะ
ค่ะ
มูระก็คือความเป็นกอบเป็นกำ เป็นก้อน
ค่ะ
ความเยอะ
ค่ะ
ความหนักแน่นมั่นคง
ค่ะ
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 อุตสาหะ อุตสาหะจะเป็นความยุ่งยาก หรือความเพียรพยายามก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มนตรีก็คือตัวช่วยในดวง
ค่ะ
คือคนที่อาจจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้อย่างเช่นอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
กาลีก็คือสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ ไม่มีใครอยากได้ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะ
ทุกดวงมีทั้งสีและกาลี
ทุกคนมีหมด
ในจำนวนเท่าๆกัน เหมือนเหมือนกันหมดค่ะ
<laughs> ทุกคนจะต้องมีในแปด
ค่ะ
ความหมายนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจารย์
เอ่อพอพูด ค่ะ
แล้วคนเกิดวันต่างกันเนี่ยตำแหน่งที่จะอยู่ในเรื่องกาลีนี่ก็ต่างกันใช่ไหมคะต่างกันไปนะคะ
ต่างกันค่ะ ค่ะ เอ่อ พอพูดถึงเรื่องกาลีขออนุญาตสักนิดนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
พอพูดถึงเรื่องกาลีก็เลยต้องบอกไว้นิดนึงว่าทุกคนก็จะแบบ อืม แล้วถ้าเราเป็นหมอดูเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะถามถึงการแก้ดวงนะคะ ต้องอธิบายนิดนึงก่อนว่าดวงหรือว่าสิ่งที่เกิดจากการกระทำในอดีตที่ผ่านมาไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบันให้ดีได้นะคะ ก็คือจะในหลักสูตรเนี่ยมันจะมีการสอนอยู่แล้วว่าคุณควรจะเสริมสิ่งที่ดีอะไรในดวงตัวเอง ควรทำอะไรเสริมอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่มันเสียเนี่ยคุณจะทำยังไงให้มันบรรเทาลง
ค่ะ
หรือเราเรียกง่ายๆว่าดับกาลี ดับดาวกาลีคือดับสิ่งที่ส่งผลเสียในดวงในขณะนั้นๆซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ จะต่างกันไป
จะให้ไว้สองสูตรค่ะ
ค่ะ จะให้ว่าสองสูตรนะคะแล้วก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละช่วง
ใช่ค่ะ ใช่ในแต่ละคนค่ะ
ในแต่ละคน
ค่ะ
ในแต่ละวัน
ใช่
ในแต่ละช่วงอายุ
ซึ่งมันเป็น มันเป็นสูตรจริงๆที่ใช้กับลูกค้าส่วนตัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โดยตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยต้องมาให้ เอ่อ อาจารย์ธนพรท่านให้ความรู้ในเรื่องของแปดปูมในทักษะนะคะ บางทีก็มีคนข้องใจว่ายังไงอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ได้ความรู้ไปแล้วว่า อันที่ท่านพูดเนี่ยก็คืออย่างนิดเดียวเองนะคะ พอมาเข้าคลาสแล้วเนี่ยมันยังมีขยายความ
เยอะค่ะ
ขยายดาวต่างๆนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะให้
แต่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะยากเย็นเกินที่จะเรียนรู้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆการมีทักษะเข้ามาประกอบเนี่ย ก็เพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น ยิงตรงเป้ามากขึ้น
ค่ะ
เร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะเขาเรียกว่ามิดมีดสั้นค่ะ
ได้ชัดเจนขึ้นมา ค่ะ ค่ะ ทำให้เราก็สามารถท่านใดที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็จะสามารถที่เข้ามาติดต่อนะคะ ได้นะคะ บอกเลขบัญชีอีกครั้งนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าสองสามห้าสองสี่หนึ่งหก นะคะ เอ่อ บัญชีอนงนาถ คูดิษฐาเลิศนะคะ โอนเข้าบัญชีนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่งสลิปมาทางเพจของสมาคมได้นะคะ ท่านที่ติดตาม
ค่ะ
ส่วนอยากจะถามข้อมูลอย่างอื่นนะคะ ว่านอกจากวิชานี้แล้วเนี่ย ทางสาขาบางขุนนนท์ของเราเนี่ยยังมีการสอนหลากหลายวิชาอาจารย์นะคะ
ค่ะ
เราเปิดทั้งเจ็ดวันเออเปิด
น่าสนใจทุกอย่างเลย
เปิดทั้งเจ็ดวันเลยนะคะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าท่านจะชอบหรือว่าถนัดหรือว่ามี
สนใจศาสตร์ไหนค่ะ
ใช่ใช่ความฝังใจอะไรต่างๆนะคะ บางทีบางคนเขาก็ชอบ เอ่อ โหราศาสตร์ ชอบไพ่ ชอบลายมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ต่างกันไป แต่ว่าต้องถือว่าเลขเจ็ดตัวทุกแขนงนะคะ รวมถึงอาจารย์ธนพรที่พูดถึงเจ็ดตัวทักษะเนี่ย เป็นวิชาหนึ่งเลยที่ท่านจะไม่เรียนไม่ได้เลยนะคะ ต้องมีเอาไว้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโหราศาสตร์ไทยอาจารย์
เป็นอาวุธลับติดตัว
โหราศาสตร์ไทยมันต้องมีเวลาเกิด
ใช่
แต่ของเรามันแค่เจ็ดตัวมันไม่ต้องอันนี้คือความสำคัญที่ว่าบางทีคนเรียนโหราศาสตร์ไทยแล้วไปเจอลูกค้าไม่ทราบเวลาเกิดใช่ไหมอาจารย์เนาะ
ไม่ต้องค่ะ ใช่
ก็จะบอกเอายังไงอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ จะทำยังไงจะดูได้ไหมได้ <laughs> ค่ะ
จะเออจะจะละเอียดไหมจะถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปทบทวนเบื้องหลังกันขึ้นมานะคะ ก็จะมีวิชาเลขเจ็ดตัวนะคะ
ค่ะ
ทักษะนี้เอาไว้ช่วยนะคะ ท่านใดที่สนใจท่านก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ใช้อะไรบ้างอาจารย์ประกอบงานเป็นอาชีพเป็นอะไรอีกคะ
ได้หมดเลยค่ะ
อ่าเป็นเช่นอ่า
ตอนนี้ลูกศิษย์เป็นหมอดูกันเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
เรียนจบไปแล้ว แล้วก็เป็นหมอดูแล้วนะคะ
ค่ะ ทั้งที่มีอาชีพประจำอยู่แล้วนะ
มีงานประจำด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่ งานประจำก็ทำไปตอนค่ำเขาก็ดูดวง
ค่ะ ค่ะค่ะ
บางคนเปิดร้านขายยาบอกว่าดูดวงมีรายได้มากกว่าร้านขายยาอีกช่วง้นี้ <laughs> คนทุกข์เยอะค่ะ
ค่ะ โอ นะคะ ใช่ไหมคะ เพราะงั้นเนี่ยค่ะใช่ เพราะงั้นเนี่ย เอ่อ อาจารย์ธนพรท่านสอนตั้งแต่กอไก่เลยนะคะ ท่านใดบอกยังไม่เคยมีความรู้ไม่ต้องซีเรียสเลยมาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่กอไก่ยันฮอนกฮูกเลย ถึงท่านสามารถที่จะจบแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าท่านจะเอาไปงานเสริมนะอาจารย์
ค่ะ
หรือจะอยากเป็นนักพยากรณ์อย่างพวกเราเนี่ยเราตั้งใจมาเป็นไหมไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ
ไม่ได้
เออ นะคะ เราไม่คิดเลยวันนี้เราจะมาเป็นอาจารย์สอนในแนวโหราศาสตร์นะคะ
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเจอเจอเยอะนะคะที่ว่า ไม่เคยคิดเลยจะมาวงการนี้ แต่วันนี้เราก็ก้าวเข้ามาแล้วนะคะก้าวเข้ามาแน่นด้วยเพราะงั้น
ค่ะ ทุกคนทำได้ค่ะ
ทำได้ทุกคนทำได้ไม่มีอะไรทำไม่ได้ในโลกนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องคุยต่อว่านอกจากนี้แล้วเนี่ยทางสาขาบางขุนนนท์เรานะอาจารย์ เรายังมีเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์ ท่านใดอยากจะทราบว่าปีนี้ดวงเป็นยังไงการงานการเงินความรักเป็นยังไงนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ ที่สาขาบางขุนนนท์เรานะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เรามีนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงระดับอาจารย์เนี่ยนั่งรองรับท่านทุกวันนะคะตั้ง
ค่าครูเท่าไหร่คะ
ค่าครูสามร้อยบาทเองนะคะถูกมากเลยนะคะซึ่ง
ถูกมากเลยเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลย <laughs> ค่ะ
ใช่ ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยดูที่บ้านจะเป็นพันนะคะ แต่นี่เราทำเพื่อให้กับองค์กรก็เลยคิดราคา
ค่ะ การกุศลเลย
ให้การกุศลไปอะไรอย่างนั้นนะคะค่ะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะ เอ่อ สุดท้ายนี้อาจารย์ขามีอะไรจะฝาก เอ่อ หรือว่ากระตุ้นสักนิดนึงให้คน เอ่อ อยากจะมาเรียนยังไงสักนิดนึงค่ะ
ก็ อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนสมัครเรียนทันในเวลาโปรอ่าช่วงโปรโมชั่นน่ะนะคะไม่อยากให้หลุดโปรเราต้องจ่ายแพง
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้คือถ้าตั้งใจไว้แล้วเนี่ยว่าเอออยากรู้ศาสตร์เนี้ยอย่ามัวแต่นั่งกลัวเลยไม่มีอะไรที่เราจะรู้จนกว่าเราจะได้ลองมันด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าคนอื่นๆเนี่ยเขาเรียนรู้จนเขาไปเป็นหมอดูกันได้เยอะแยะแล้วอะค่ะมันไม่เกินความสามารถของทุกคนค่ะ
ฟังแล้วพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะโอนเลยนะคะ
ค่ะ
บัญชีที่ที่เอ่ยมานะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนคงต้องลาเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ